เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลนะคะ เป็นแบบสูตรคำนวณนะคะ ประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 กันนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปหวยไทยนะคะ แบบสูตรคำนวณอย่างที่บอกไว้นะคะ เป็นการคำนวณ ความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะ เป็นการคำนวณตัวเลข ย้อนหลังเพื่อจะได้รู้ว่าเลขในอนาคตมันจะคืออะไรนะคะ แต่ว่าไม่ได้การันตี 100% นะคะ ว่าเขาจะมา 100% นะคะ ในงวดที่แล้วนั้น 3 ตัว บนน่าเสียดายนะคะ ดิฉันไม่ได้ตามของงวดก่อน งวดก่อนให้ 417 ตรงๆเลย แต่ว่า งวดล่าสุด งวดก่อนหน้านู้นนะคะ นับถอยหลังไป 2 งวดนะคะ งวดก่อนหน้านู้นให้ 417 ตรงๆเลย พอมางวดนี้ไม่ได้ตามออก 417 ตรงๆ แบบโมโหมากเลยค่ะ มันถอยหลังไป 1 งวดค่ะ น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะสำหรับ 3 ตัวบนในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี่หลุดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ หลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้ง 3 ตัว ต้องขออภัยค่ะ ในงวดนี้หวังว่าจะกลับมาเดินต่อนะคะ ตามสถิติ ไม่ใช่ตามสถิติ ตามสูตรคำนวณที่ดิฉันทำมา มันน่าจะเข้าได้แล้วนะคะ ไม่น่าจะหลุดต่อเนื่องสักขนาดนั้นนะคะ งวดนี้ไม่ได้ตัด เลขอะไรออกให้นะคะ แต่ว่าอาจจะตัด หลัก อะไรนะ ตัดดับ 9 ออกไปนะคะ จากหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ เพราะว่าตาม2ตัวบนที่ดิฉันได้ทำให้ไปแล้วนั้นดิฉันตัดไม่ได้ตัดเลข 9 ออกนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าเขาอาจจะมา เพราะว่าดับมันดันชนเด่นนะคะ เลข 9 มันอยู่ในดับของดิฉันนะคะ เรามาดูสรุป 3 ตัวบนในงวดนี้กันค่ะ หลักร้อยนะคะ ก็จะมีเลขนะคะ 8 7 ค่ะ และหลัก 10 นะคะ ก็จะมีเลข 2 0 8 นะคะ 3 ตัวบนนี้ดิฉันตัดเลข 9 ออกไปเลยนะคะ ตัดดับทิ้งไปแล้วนะคะ หน่วยนะคะ 4 8 7 ค่ะ แต่ว่าหลักร้อยดิฉันไม่ได้ตัดดับทิ้งนะคะ เพราะว่าใน ตารางที่ดิฉันทำไว้หลักร้อยนะคะ มันมีดับ 8 นะคะ แต่ว่ามันดันชนเด่น ก็เลยต้องเก็บไว้นะคะ ไม่กล้าตัดทิ้งค่ะสำหรับหลักร้อย มันดันชนเด่นแล้วมันเด่นมาก ก็เลยไม่กล้าตัดทิ้งค่ะสำหรับเลข 8 นะคะ จริงๆมันดับอยู่ในหลักร้อยด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวดิฉันจับเป็นชุด 3 ตัวให้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะตัดชุดออกมาให้ค่ะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปสรุป 3 ตัวบนนะคะ แบบสูตรคำนวณนะคะ ซึ่ง เป็นการคำนวณย้อนหลังนะคะ เพื่อให้ได้เลขในอนาคตนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาเสมอไปค่ะ และสำหรับช่องนี้ก็จะลงให้ แต่แบบ ลงให้แต่หวยไทยนะคะ ซึ่งจะมีหวยไทยแบบ เก็บสถิตินะคะ แล้วก็แบบ สูตรคำนวณนะคะ ซึ่งสูตรคำนวณนั้นจะลงให้เป็นแบบสรุปล่าง สรุปบน 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวล่างให้นะคะ แต่สำหรับเก็บสถิตินั้นจะมีคลิปเดียวนะคะ จะเป็นคลิป ที่ไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะสำหรับคลิป แบบเก็บสถิตินะคะ จะไม่สามารถปักหลักให้ได้ และไม่รู้ว่าจะมาบนหรือล่างนะคะสำหรับเก็บสถิตินั้นดิฉันทำมานานแล้วนะคะ และสำหรับ ช่องนี้เลขเด็ดคนวางเลขจะลงให้แต่หวยไทย ส่วนช่องคนวางเลข Channel ซึ่งเป็นโลโก้สีแดงนะคะ อีกช่องหนึ่งของดิฉัน จะลงให้แต่หวยฮานอยและหวยลาวนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากชมหวยฮานอยและหวยลาว ก็ไปรับชมได้ที่ช่องเลขไม่ใช่เลขเด็ดช่องคนวางเลข Channel นะคะ โลโก้สีแดงค่ะ ช่องนี้ลงให้แต่หวยไทยนะคะ และเป็นแบบ เก็บสถิติและสูตรคำนวณ2แบบค่ะ แต่แบบเก็บสถิตินั้นจะลำบากหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ปักหลักให้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่าง แต่เขาก็เข้าถี่อยู่นะคะสำหรับเก็บสถิติ แต่ในงวดที่แล้วเก็บสถิติก็หลุดค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดให้นะคะว่าชุดไหนค่อนข้างเด่นนะคะ เยอะหน่อยนะคะ นี่คือจับชุดให้ครบหมดทุกตัวนะคะ แต่ว่าดิฉันได้ตัดเลข9ออกไปจาก10หน่วยนะคะ เนื่องจากว่าเขาดับ10หน่วย แต่ว่าในคลิปของ2ตัวล่าง2ตัวบนไม่ได้ตัดออกให้นะคะสำหรับเลข9ก็ชุดที่ค่อนข้างเด่นนะคะ ก็จะมีชุด เดี๋ยวดิฉันวงเสร็จคุณผู้ชมก็สามารถแคปไม่ใช่แคปนะคะ สามารถแคป เก็บไว้ดูได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางอีกหนึ่งแนวทางให้คุณผู้ชมนะคะ ดิฉันไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมา 100% นะคะ เป็นเพียงแนวทาง ตามการคำนวณนะคะ แต่งวดนี้ไม่ได้ลงสูตรคำนวณให้ค่ะ ก็จะตามนี้นะคะ คิดว่า888ไม่มา ก็เลยมีแค่788นะคะ ไม่ได้เอา888ด้วย เพราะไม่น่าจะมาเบิ้ล ไม่น่าจะมาตองสับตอง8นะคะ ก็ตามนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแคปไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะตัดเป็นเด่นและกันให้นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ก็เด่นนะคะของ3ตัวบนในงวดวันที่1มีนาคม 2566 นี้นะคะ เด่นก็จะขอ3ชุดนะคะ ขอ3ชุด มันตัดไม่ได้จริงๆค่ะ 3ชุดนี้ แล้วดิฉันก็ไม่สามารถตัดเหลือชุดเดียวได้ด้วย เพราะว่า3ชุดนี้ก็ชอบหมดทั้ง3ชุดเลย3ชุดนี้นะคะ ไม่สามารถตัด3ชุดนี้ได้จริงๆค่ะ ชอบทั้ง3ชุดนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าจะมาอันไหนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจก็เลือกข้างบนนี้ได้เลยค่ะ พอดิฉันปักหลักให้แล้วนะคะ ขอกัน2ชุดนะคะ ขอกัน2ชุด แต่ว่า8888ดิฉันไม่เอานะคะ เพราะว่าไม่น่าจะเป็นตอง8นะคะ สำหรับ3ตัวบนไม่น่าจะเป็นตอง8ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ สำหรับเด่นและกันนะคะ เป็นเพียงแนวทาง จากการคำนวณเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมที่จะนำไปใช้ ขอให้มีสติในการนำไปใช้นะคะ ดิฉันให้ตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และเพื่อความบันเทิงค่ะ ขอให้นำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถตัดชุดที่ชอบที่สุดได้นะคะ ไม่มีชุดที่รักนะคะ เพราะว่ารักทั้ง3ชุดเลยค่ะ สำหรับ อันนี้นะคะ รักทั้ง3ชุด ถ้าให้เลือกก็จะเลือก2ชุดนี้ แต่ก็รักทั้ง3ชุดค่ะ แต่ถ้าให้เลือกก็เลือก2ชุดนี้ ดิฉันบอกได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมาเลขอะไรนะคะ ตาม การคำนวณเท่านั้นค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ลงสรุปให้ครบทั้ง3คลิปแล้วนะคะ ในงวดหน้ายังไม่สามารถบอกได้ว่าจะลงสูตรคำนวณให้ไหม เพราะว่ายัง ไม่ลงตัวด้านเวลาค่ะตอนนี้เวลาไม่ลงตัวจริงๆค่ะก็เฉพาะหวยฮานอยเขาต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะคะหวยฮานอยแล้วไหนจะ หวยลาวอีกนะคะเดี๋ยวนี้หวยลาวมี3วันก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะก็สำหรับหวยไทยก็เลยสรุปมาให้เลยนะคะสำหรับ หวยไทยนั้นสรุปให้ครบหมดแล้วนะคะแล้วก็เก็บสถิติก็ลงให้หมดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปรับชมได้ในช่องนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ